โอมจงมา ดึงมาดึงมาดึงมา มาแล้วนะครับ Deepal นะครับ SO5 นะครับผม สวยนะครับ เป็นรถ test drive นะครับผมมาถึงที่กาญจนบุรีแล้วนะครับผมนี่เป็นไงบ้างนะครับผม รุ่นนี้นะครับ Deepal SO5 นะครับผม ตัวนี้จะเป็น BEV นะฮะเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ 100% นะครับผม โหเป็นไงบ้างครับคุณลูกค้า ความยาวของตัวรถนะครับอยู่ที่ 4,600 มิลลิเมตรนะครับผมโอ้โห ความกว้างนะฮะอยู่ที่ 1,900 มิลลิเมตรนะครับผม และมีความสูงอยู่ที่ 1,600 มิลลิเมตรนะครับผม ฐานล้อกว้างนะฮะฐานล้อกว้างมากนะครับนี่ 2,880 มิลลิเมตรนะครับผมโหเป็นไงล่ะ เล็กกว่าของตัวรุ่นพี่เล็กน้อยนะฮะ ตัวนี้เป็นไง ความสูงใต้ท้องรถนะฮะอยู่ที่ 169 มิลลิเมตรนะครับ ล้อลอยนะฮะมา 18 นิ้วนะครับ 18 นิ้วนะฮะแม็กลายสวยงามนะฮะ ตัวนี้มาเป็นแบตเตอรี่ นะครับขนาด โอ้ใช้ได้เลยนะครับผม56นะฮะ.1 กิโลวัตต์ฮาวนะครับผม ความเร็วที่เคลมไว้นะครับมาตรฐาน NEDC นะครับอยู่ที่ 470 นะครับผมกิโล แล้วแต่นะครับว่าขับเร็วไม่เร็วนะฮะ ตัวมอเตอร์ตัวนี้นะครับให้มอเตอร์มาที่ 175 กิโลวัตต์นะครับผมถ้าเทียบเป็นแรงม้าอยู่ที่ 238 แรงม้านะครับแล้วก็ให้แรงบิดที่สูงเหมือนรุ่นพี่นะฮะ320 นะครับผม สวยนะฮะ0 ถึง 100ครับตัวนี้อยู่ที่ 7.3 นะครับผมความเร็วอยู่ที่ 7.3 ก็ถือว่าการใช้งาน ดีนะฮะ ตัวนี้จะให้มาทั้งหมด 3 รุ่นย่อยนะครับ ก็รุ่นนี้จะเป็นตัว Max นะครับผมตัวท็อป 899,000 บาทส่วนรุ่นรองลงมาครับตัวพัดนะครับผม 849,000 บาทและตัวเริ่มต้นนะฮะ 799,000 บาทนะครับผม ถ้าคุณลูกค้านะครับสนใจมาดูตัวอย่างรถได้นะครับแล้ว ตัวนี้ รุ่น Max นะครับผมกับตัวรุ่นพัดแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับผม หลักๆนะฮะถ้าเป็นตัว รุ่น Max นะครับก็อันนี้ออปชันก็ครบอยู่แล้วแต่ส่วนตัวพัดที่จะ ยังไม่มีออปชันนะครับผมก็หลักๆก็จะเป็นตัว นี่ผมพาไปดู ที่ไม่มีนะฮะ ตัวนี้จะมีนี่ม่านไฟฟ้านะครับม่านไฟฟ้า ตัวพัดจะยังไม่มีนะครับ อาจจะยังไม่มีแล้วก็ตัวฝาท้ายนะฮะจะเป็นแบบ เปิดไฟฟ้านะครับ อยู่นะอยู่นี่ นี่ เป็นแบบเปิดไฟฟ้านะฮะ ตัวพัดก็ยังไม่มีนะครับผม ความจุ ใหญ่นะฮะใหญ่มากใหญ่มาก นะครับ ระบบจดจำนะฮะของกระจกมองข้างตัวพัดไม่มีนะฮะตัวของรุ่นแม็กมีนะครับ สวยไหมฮะ นี่คือภายในเขานะครับแล้วก็ตัวรุ่นพัดจะไม่มีไฟ ambient light นะครับผม ตัวแม็กจะมีมาให้แล้วก็ที่ชาร์จ50 วัตต์นะครับ มาเลยนะฮะ ตัวพัดจะยังไม่มีแล้วก็ลำโพงตัวนี้มาทั้งหมด14ตัวนะครับตัวพัด จะมีทั้งหมด8จุดนะครับ8ตำแหน่ง แล้วก็การสั่งงานด้วยเสียงนะครับผม พาไปชมก่อน สวยงามครับตัวนี้ภายในสีส้มนะฮะถ้ารุ่น แม็กจะเป็นภายในสีส้มนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น พัดแล้วก็รุ่นไลท์นะครับจะเป็นภายในสีดำนะครับผม ลูกค้ามาดูแล้วชอบมากนะครับชมทุกลาย หน้าจอนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ Sunflower นะฮะแต่ถ้า ตัวรุ่นพัดและรุ่นไลท์ครับจะไม่ใช่แบบ Sunflower Sunflower คืออะไรจอจะสามารถหันไปทางซ้ายและขวาได้ครับรวมองศาทั้งหมด15องศานะครับผม สวยสวย แอร์หลังนะฮะ งานเดินได้ทุกอย่างนะครับ หนังสัมผัส ดีนะฮะ ห้องโดยสารกว้าง อ๋อ ตัวนี้ นะฮะ มีปรับ ได้นะครับ เข้า ออก ขึ้น ลง เอนนะครับแล้วก็ปรับระดับของตัวเบาะ แล้วตัวนี้ครับจะเป็นมีตัวเป่าระบายลม อุ่นเย็นอุ่นร้อนนะฮะ นี่ฟรังด้านหน้าเดี๋ยวพาไปดู โอ้โห เป็นไงครับคุณลูกค้า เป็นไงฮะความจุ ค่อนข้างเยอะนะครับ151 ลิตรนะฮะ ไฟ LED กล้อง ไม่ใช่ 360 นะครับ 540 ครับ เพราะว่ามาเข็น ตัวนี้ ดีมากเลย นี่มีรองน่องนะฮะ ตัวนี้มีรองน่อง คุณผู้หญิง ถือว่าน่าอิจฉานะฮะ นั่งสบาย ไปชาร์จนะครับ ตัวกล้องนี่ นะครับ ประตูเราเปิดอยู่ ภาพค่อนข้างชัดนะฮะ มี option ต่างๆอันนี้ยังไม่ได้ปรับภาษานะครับ เดี๋ยวข้างหน้าจะพามาชม นะฮะ เนียนตาไหมเนี่ยตัวเราเปิดอยู่บอกหมดเลย สวยงาม จบแบบ frameless นะครับ แบบรุ่นพี่เลย รุ่นพี่ก็เป็นแบบ frameless ตัวแม็กนี่ได้ท้ายไฟฟ้า โอ้โห นี่ก็เดี๋ยวเตรียมส่งมอบนะครับน้องลูมิน พาชมเล็กๆน้อยๆนะครับผมตัวนี้ไฟฟ้าล้วนวิ่งได้470วิ่งได้470 กิโลเมตรผ่าน NEDC นะครับผม ส่วนความพิเศษของรุ่นนี้นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นแบบ3เซลล์นะฮะ สามารถชาร์จจาก 30 ถึง 80 ได้ภายใน 15 นาทีนะครับผม ถือว่าใช้งานได้รวดเร็วมากนะครับ ได้รางวัลในการออกแบบจากเยอรมันด้วย นี่ วันนี้พามาแนะนำก่อนนะครับว่ารถมาถึงที่กาญจนบุรีแล้วนะครับ ถ้าจะมาทดลองขับนะครับคันนี้นะครับผมติดต่อมาได้เลยนะครับทางเพจหรือจะเป็นทาง Line Official นะครับหรือจะโทรมาสอบถามใดๆทั้งสิ้นนะครับได้หมดนะครับผม ไงก็ขอฝากกับ Deepal Ch.Erawan Kanchanaburi ด้วยนะครับผม ถ้านึกถึงรถไฟฟ้านะครับผมไม่เหมือนใครหรูหรานะครับราคาสมเหตุสมผลนะครับผม มาที่ Deepal Ch.Erawan Kanchanaburi นะครับ เราก็มีทั้งตัวของ SO5 นะครับ SO7 Lumin นะครับแล้วก็จะมีพี่ใหญ่ครับรอส่งมอบ E07 นะครับ แล้วก็จะมี K50 ก็คือตัว Hunter กระบะ ไฟฟ้า REEV นะครับผมที่สามารถมีเครื่องยนต์ไว้ตัวที่ขยายระยะทางของตัวการขับนะครับผมเช่นเดียวกันเดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีตัว REEV มานะครับเป็น รุ่นที่ มีการทดสอบแล้วนะครับผมได้ ระยะทางถึงมากกว่า 1,000 กิโลเมตรนะครับผม ไงขอฝากด้วยครับกับ Deepal SO5 นะครับน้องใหม่ของ ทาง Deepal นะครับผมแล้วไงก็มาเจอกันที่ Deepal Ch.Erawan Kanchanaburi นะครับขอบคุณมากครับ